ฝึกลูกเลิกเพิดทำยังไง แม่ฝึกคีเลิกเพิดตอนสองขวบหนึ่งเดือนนะคะ ตอนแรกก็คือจะเริ่มฝึกจากเลิกเพิดตอนกลางวันก่อน ตอนคืนก็คือยังจะใส่เพิดอยู่ อุปกรณ์ที่เราจะต้องมีมีอะไรบ้าง นี่เลย กางเกงในเลิกเพิดจะมีเป็นแบบนี้อย่างนี้กางเกงในเลิกเพิดมันต่างจากกางเกงในธรรมดายังไงข้างในมันก็จะมีแบบเป็นบุซับอย่างเงี้ย ถามว่ามันเหมือนเพิดไหมมันไม่เหมือนนะ มันไม่ได้รองรับฉี่ได้ด้วย มันช่วยให้สมมติว่าเขาฉี่ครั้งหนึ่งอะมันจะไม่แบบไหลลงพื้นแล้วแบบเจิ่งนองแล้วเราต้องไปเช็ดอะอันนี้ก็จะมีแบบนี้ใช่ไหมที่ซื้อมาแล้วมีแบบนี้ อันนี้น่ารักก็เพราะเป็นลายอันปังแมน แต่ว่ามันตัวเล็กอะถามว่าไหนดีที่สุด แม่ชอบอันนี้ เพราะว่ารู้สึกว่ามันตัวใหญ่มันนิ่ม แล้วก็มันซึมซับโอเค อันปังแมนเนี้ยเล็กไปสำหรับคีอะแต่ว่าไอตัวเนี้ยซึมซับดีสุด แบบเนี้ยราคาตัวละสามสิบกว่าบาทเองอะอันปังแมนนี่ก็แม่ซื้อมาตอนประมาณหกสิบมั้งลองไปเลือกดูกันเนาะว่าอันไหนที่พอดีกับลูก ตอนนั้นแม่ซื้อมาประมาณแบบสิบตัว ชิ้นที่สองที่จะต้องมีก็มี potty แต่ว่าอาชีไม่ได้ใช้เลย เพราะว่าอาชีใช้อย่างที่สามก็คือ อย่างที่สามก็คือที่รองนั่งชักโครกเอาไปวางไว้บนชักโครกเขาก็ปีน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 ขึ้นไปนั่งบนชักโครกเองได้ โอเค อุปกรณ์พร้อม วิธีการเลิกเพิดของแม่ก็คือตื่นเช้ามาเราก็จะถอดเพิดเลย แล้วก็พาเขาไปฉู่ฉี่ก่อน แล้วก็จะเปลี่ยนให้ใส่กางเกงใน แม่ก็จะชวนเขาไปเข้าห้องน้ำทุกๆสองชั่วโมง จะปวดไม่ปวดไม่รู้นะ ชวนไปก่อน ถามว่าระหว่างนั้นอ่ะเขามีฉี่ราดบ้างไหม มีเพราะว่าเขายังไม่รู้เนาะเขาเพิ่งเริ่มฝึกเขาก็จะยังอั้นไม่เป็นแล้วช่วงแรกๆก็จะต้องค่อยๆฝึกไปอย่างนี้ แต่เดี๋ยวเขาจะปรับตัวเองนะ ตอนนอนกลางวันช่วงแรกอ่ะฉีฉี่ใส่ที่นอนเขาฉี่ประมาณสองสามครั้งแต่พอเขารู้ว่าเฮ้ยมันฉี่แล้วมันเปียกใส่ที่นอนอ่ะ หลังจากนั้นเขาก็ไม่ฉี่เลย ทีนี้มาถึงการเลิกเพิดตอนคืนเนาะสองขวบห้าเดือนสองขวบหกเดือนประมาณเนี้ย เมื่อก่อนอะอาชีอะจะทานนมสองเวลาคือตื่นนอนกับก่อนนอน เวลาก่อนนอนอะก็จะต้องพาเขาไปชูชีก่อนหนึ่งครั้ง ตามหลักแล้วอะที่การเลิกเพิดตอนคืนก็คือคอยปลุกเขามาเข้าห้องน้ำตอนคืน แต่ปัญหาของอาชีก็คืออาชีเป็นเด็กที่ปลุกตอนคืนแล้วจะงองแง ร้องไห้ใหญ่โตบ้านแตกเลย พอมันมีปัญหาเราก็จะเริ่มแบบเออไม่ค่อยอยากปลุกแล้วอะก็จะมีคืนที่ราบเรียบที่เขาไม่ฉี่เลยก็มี แล้วก็มันจะมีคืนที่แบบเขาฉี่ตอนประมาณตีสามตีสี่เงี้ย ก็ต้องซักที่นอนกันไปเนาะ เฮ้ยงั้นเดี๋ยวเราเปลี่ยนรอบนมลูกมาดีกว่า เราก็เลยโยกรอบนมก่อนนอนอะให้มากินตอนประมาณช่วงสี่ห้าโมงเย็น ดีขึ้น แต่ถามว่ายังมีฉี่อยู่ไหม มันก็จะยังมีฉี่อยู่ ซึ่งเราคาดการณ์ไม่ได้เลยว่าวันไหนเขาจะฉี่หรือเขาไม่ฉี่ ทุกวันนี้ก็ยังใช้วิธีการปลุกให้มาเข้าห้องน้ำเพราะว่าไม่อยากเสี่ยง ทีนี้มาพูดถึงเรื่องอื้อเขาไปลองนั่งหลายทีละ ไม่ประสบความสำเร็จเพราะไม่ออกอะแล้วพอมาใส่เพิร์ดออกเลย จุดเปลี่ยนที่ทำให้อยู่ๆอะมาอือชักโครกได้ คือป๊าป๊าก็บอกว่าถ้าชื่ออือใส่ชักโครกอะอาชีจะได้ดูทีวี ซึ่งป๊าป๊าจะเปิดเป็น insect ให้ดู เป็นสารคดีแมลงเลยอื้อเฉยเลย แล้วหลังจากนั้นเหมือนกับว่าด้วยความอยากดูอะทุกเช้าอะชีก็จะแบบอาชีปวดอึอึแล้วก็จะไปอือที่ชักโครก